วันนี้เจ๊จะพาทุกคนมารีวิวที่เขียนคิ้วของ Daiso 60 บาท ที่เขาเคลมมาว่ากันน้ำทุกตัวกันน้ำจริงไหม ตามมาดูจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ วันนี้จ้าเจ๊จะเริ่มการรีวิวไอเทมกันน้ำต่างๆ เพื่อรับเทศกาลสงกรานต์ที่จะเข้ามานะคะ แต่ถึงไม่มีสงกรานต์บ้านเราซึ่งมีฤดูกาลแบบร้อนร้อนกว่า และร้อนที่สุดนั้นไอเทมกันน้ำก็ยังเป็นสิ่งที่ทุกคนตามหากันอยู่ดี โดยเฉพาะที่เขียนคิ้วนะคะ วันนี้เนี่ยเจ๊หยิบเอาไอเทมของ Daiso นะคะ ซึ่งเป็นร้านขายของสัญชาติญี่ปุ่นที่เรารู้จักกันดี ครั้งที่แล้วที่เจ๊ทำตัวรีวิวรองพื้นของเขาไปซึ่งดีมาก วันนี้เจ๊ก็เลยหยิบเอาตัวที่เขียนคิ้วของเขามาสามตัวมาทดสอบให้ดูว่าเฮ้ยมันเป็นที่เขียนคิ้วที่กันน้ำอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่านะคะ ตัวแรกที่เจ๊หยิบมานะคะ เป็นตัวนี้ตัวแรก Daiso Eyebrow Gel Easily Pro ศูนย์หนึ่ง Brown ซึ่งจริงๆแล้วนะรุ่นนี้จะมี สอง สีด้วยกัน คือสี Brown กับ Dark Brown นะคะ มาดามเม้าท์เอาสี ศูนย์หนึ่ง สี Brown มานะคะ ใครที่ผมดำอย่างมาดามเม้าท์อย่างนี้ถ้าใช้ Dark Brown ก็ได้นะคะ แต่ที่เจ๊เลือกสี Brown มาเพราะว่าจะเอามาใช้ในลุคที่ค่อนข้างต้องการให้หน้ามันแบบคิ้วมันดูไม่เด่นเท่าตานะคะ ก็เลยเอาสี brown มารีวิวให้ดูมา ตัวนี้นะคะ packaging ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวแท่งซึ่งข้างในเนี่ยจะมีพู่กันหัวตัดนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยเป็นตัวกระเป๋าซึ่งใส่เจลเขียนคิ้วของเขาไว้นะคะ พอเห็นรูปร่างหน้าตาตัวนี้แล้วเจนึกถึงคลิปที่ไปซื้อของที่ตลาดใหม่ดอนเมืองเลยอะไอตัวนั้นนะคือแบบแพ็กเกจเดียวกันเป๊ะมากนะคะ แต่ว่าเนื้อต่างกันมาก เพราะว่าเนื้อของ Daiso เนี่ยจะค่อนข้างมีความเป็นเจลๆนะคะ แล้วก็มีความเหมือนแบบความยืดหยุ่นสูง pigment แน่นมากกว่านะคะ แต่ว่าอีกตัวที่ซื้อมาจากตลาดใหม่ดอนเมืองมันก็จะแบบว่ามีความเละๆหน่อยนะคะ เขียนก็จะค่อนข้าง control ยากหน่อย แต่พอ finish แล้วมันก็จะแห้งเป็นเป็นตัวแป้งๆของผงเหมือนกันนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊จะเอามาลองใช้ให้ดูนะคะ เป็นตัวแรก ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เขียนคิ้วเป็นดินสอเลยนะคะ ชื่อว่า Daiso Nice Life Eyebrow Number One Brown นะคะ ซึ่งดินสอเขียนคิ้วตัวนี้ของ Daiso นะคะ มี สาม สีด้วยกันก็คือสี ศูนย์หนึ่ง สี Brown ที่เจ๊ซื้อมานะคะ Dark Brown แล้วก็ Very Dark Brown นะคะ สาม สีด้วยกัน อ่ะ ก็เลือกซื้อเลือกใช้ตามสีผมของตัวเองว่าเข้มแค่ไหน อีกอย่างนึงก็คือตัวนี้เป็นตัว packaging ใหม่ของเขานะ จริงๆ Daiso มีที่เขียนคิ้วอีกรุ่นหนึ่งนะคะ แต่รุ่นนั้นเนี่ยคือเจ๊ใช้แต่ไม่เคยรีวิวให้ดูสักที รุ่นนี้มีของใหม่ออกมาก็เลยหยิบมารีวิวก่อนนะคะ นี่จะเป็นรุ่นใหม่นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เจ๊ใช้รุ่นเก่าของเขาอยู่เป็นประจำเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยน packaging ใหม่แล้ว แต่ว่าขวดหน้าตาคล้ายๆเดิมนี่แหละ ก็คือตัว Eyebrow Coat นะคะ ก็คือเป็นตัว ที่ทาลงไปเพื่อให้ตัวคิ้วอะล็อกตัวคิ้วที่เราเขียนอะให้มันแบบอยู่ทนอยู่นานมากยิ่งขึ้นนะคะไปทดสอบกันเลยดีกว่าว่าเขาจะดีตามคำเคลมที่เขาบอกหรือเปล่าจ้ะการทดสอบแรกของเจ๊นะคะก็คือจะทดสอบคุณสมบัติที่เขาเคลมมาทั้งสองตัวที่เขาเคลมมาว่าสีชัดแล้วก็เขียนง่ายนะคะโดยการจะเขียนลงบนคิ้วจริงๆนะคะบอกไว้ก่อนว่าที่เขียนคิ้วอันเนี้ยเจ๊ลองใช้แล้วประมาณเกือบสองอาทิตย์ถึงจะเอามารีวิวนะคะฉะนั้นค่อนข้างที่จะแบบเออรู้มุมมันนิดนึงนะคะและพบว่าการใช้สองตัวนี้ผสานกันนะให้ผลที่ดีมากถ้าใช้เป็นตัว Easily Gel Pro ตัวนี้นะคะเขียนเนี่ยมันก็จะให้ความฟุ้งอ่ะเดี๋ยวเจ๊ก็จะเขียนให้ดูนะคะว่ามันให้ความฟุ้งยังไงบ้าง อันนี้เป็นตัวเจลนะคะแล้วก็อีกตัวนึงที่เป็นดินสอเนี่ยเจ๊พบว่าถ้าเกิดใช้ควบคู่กันมันจะดียิ่งขึ้นเพราะว่าตัวเจลอ่ะเขาให้สี pigment มาแน่นจริงนะคะแล้วก็มีความเขียนง่ายเกลี่ยง่ายแล้วก็ติดติดชัดอะต้องยอมรับแต่ว่าในเรื่องของความรูปทรงของคิ้วนั้นนะคะถ้าเกิดอยากให้มันมีรูปทรงที่ดีขึ้นก็แนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์ในการเก็บรอบๆเพื่อที่จะให้รูปทรงของคิ้วอ่ะมันมีความเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าจะดีมากยิ่งขึ้นถ้าใช้ดินสอมาช่วยนะคะซึ่งดินสอรุ่นนี้ของ Daiso เนี่ยมันจะมีตัวแปรงที่เขาเคลมมาว่า soft brush นะคะก็คือขนแปรงนุ่มต้องยอมรับว่ามันนุ่มจริงๆนะคะแล้วก็รูปทรงของมันเนี่ยมันทำให้ความกระเปาะที่มันมีความพองๆตัวตรงกลางเนี่ยมันเข้าไปซอกซอนในขนคิ้วเข้าไปได้ง่ายขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็เวลาใช้เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นแบบระบบหมุนหัวเล็กแบบนี้นะคะซึ่งเป็นดินสอเขียนคิ้วประเภทที่เจ๊ชอบอยู่แล้วนะคะคือหัวเล็กๆแล้วก็เขียนกันง่ายๆแล้วก็ซอกซอนขนคิ้วดีๆประมาณนั้นนะคะ ใครที่มีผมสีดำสนิทแล้วอยากได้คิ้วสีดำๆนะคะ ก็ใช้สี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ได้นะคะ Dark Brown กับ Very Dark Brown แต่ว่าตัวนี้มันเป็นศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งนะมันจะติดแดงนิดนึงสำหรับคนที่ต้องการแบบคิ้วสีอ่อนๆนะคะก็จะใช้สีนี้นะแป๊บนึงนะคะขอโทษนะทีบกล้องซะงั้น แล้วก็เก็บทุกอย่างด้วยคอนซีลเลอร์ เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เห็นป่ะ มันจะมีความทั้งละมุนด้วยทั้งคมด้วยนะคะ ก็ใช้ข้อดีของทั้งสองอย่างมาผสานกันนะคะ แต่ทีนี้มีตัวหนึ่งที่เจ๊อยากแนะนำสำหรับคนที่ชอบที่เขียนคิ้วที่แบบกันน้ำมากๆ มีเหงื่อเยอะหรือจะไปใช้เล่นสงกรานต์นะคะ หรือว่าจะไปทะเลก็ตาม จะลงสระน้ำตืดๆๆอย่างนี้นะจ๊ะ ฉันก็จะแนะนำตัวนี้ของ Daiso ซึ่งดีมากนะคะ เป็น Eyebrow Coat นะคะ Eyebrow Coat ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจเก่านะ แต่ว่าตอนนี้มันมีแพ็กเกจใหม่แล้วนะคะ ก็ลองไปหาดูกันได้ คล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ว่าแค่เปลี่ยนสีขวดเล็กน้อยนะจ๊ะ วิธีการใช้ก็คือเปิดฝาออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบอ่ะเอาออกส่วนเกินออกเล็กน้อย แล้วก็ทาไปบนคิ้วของเราที่เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ในวงเล็บที่ว่าคิ้วที่เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเนี่ยต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันแบบเซ็ตตัวก่อน เพราะถ้าเกิดเขียนคิ้วแบบเจลหรือดินสอแล้วลงอันนี้เลยบางทีมันเปื้อนนะเจ๊เคยลองแล้วแต่ถ้าทิ้งไว้ประมาณห้านาทีก็คือแต่งคิ้วแล้วไปทาปากทาแก้มตืดๆๆแล้วก็ค่อยมาลง top coat น่าจะมันจะดีกว่านะคะเนี่ยแบบนี้นะคะแล้วก็พัดพัดพัดให้มันแห้งนะจ๊ะมันก็จะไม่ทำให้คิ้วของเราเสียทรงหรือละลายอะไรแต่อย่างใดนะแต่มันจะช่วยกันน้ำได้นอกจากรีวิวการเขียนคิ้วให้ดูแล้วเนี่ยเจ๊มีทดสอบให้ดูด้วยนะคะเพื่อให้มันแน่ใจว่าเฮ้ยที่เขียนคิ้วของเขาทั้งสองตัวเนี่ยมีประสิทธิภาพในการกันน้ำแบบที่เขาคุยไว้ไหมนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเพิ่ม top coat คิ้วลงไป eyebrow coat ลงไปเนี่ยมันจะทำให้การกันน้ำมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นหรือเปล่านะคะวิธีการทดสอบของเจ๊ก็ง่ายๆเจ๊ก็จะเขียนตัวดินสอเขียนคิ้วทั้งสองชนิดของ Daiso ตัวนี้ลงบนแขนนะคะฝั่งหนึ่งเนี่ยเจ๊จะไม่ลง top coat คิ้วแต่และอีกฝั่งหนึ่งเจ๊ลง top coat คิ้วนะคะแล้วก็ลองไปเปิดน้ำใส่ดูนะคะแล้วก็ชับซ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 ับเลียนแบบการโดนน้ำในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันให้ผลเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าเฮ้ยมีความเหงื่อตอนพักกลางวันลงไปกินข้าวแล้วนะก็จะแบบโอ้มาเต็มเต็ม แล้วก็ลองซับดูหนึ่งครั้งนะคะ ซับเด้อไม่ใช่ถูเด้อถ้าเกิดถูก็คงจะอยู่ยากเหมือนกันนะ ค่ะนี่คือผลครั้งแรกนะจ๊ะหูผลดีนะเนี่ย ครั้งที่สองจ้ะเปรียบเทียบกับการเล่นน้ำสงกรานต์ครั้งนี้เจ๊จะแบบถูด้วย นี่คือครั้งที่สองค่ะเล่นน้ำสงกรานต์ฟึ่มๆสัตว์หนักๆจะเห็นว่าตัวที่เป็นเจลอ่ะมันอยู่เยอะมากเลยนะทั้งทา top coat แล้วก็ไม่ได้ทา top coat นะแต่ตัวที่เป็นดินสอก็จะมีความจางลงหน่อยนะคะทั้งสองข้างประมาณนี้นะคะ สรุปแล้วนะตัวที่เป็นเจลอ่ะดีมากนะทั้งทาและไม่ทา top coat คิ้วอ่ะคือดีแบบหลุดออกไปน้อยมากอ่ะแต่ว่าตัวที่เป็นดินสออ่ะก็คือครั้งแรกอ่ะในการซับอ่ะมันก็ยังอยู่ครบดีแต่พอถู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 ปุ๊บมันก็มีล่อนออกไปเหมือนกันนะคะข้างที่ทา top coat ดูเหมือนว่าจะอยู่ได้เยอะมากกว่าข้างที่ไม่ทา top coat นะคะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Daiso นะคะต้องการความคมชัดใช้ดินสอต้องการความละมุนใช้ตัวเจล กับคอนซีลเลอร์แต่ถ้าใช้รวมกันก็จะเป็นแบบเจ๊นะ และเกิดใครต้องการความกันน้ำเยอะๆ ตัวเจลดีมากจริงๆนะคะคุณบวกกับ top coat ลงไปอีกทีเนี่ยคือดีเลิศ กลับมาสรุปผลการทดสอบที่เขียนคิ้วของ Daiso นะคะ ทั้งตัวเจลตัวดินสอแล้วก็ตัว top coat นะ อย่างแรกเลยต้องบอกว่าเฮ้ยเขาทำได้ดีอะ่ะเพราะว่ามัน 60 บาทเองนะคะคุณ ตัวสีชัดอย่างที่เขาว่าเกลี่ยง่ายเขียนง่ายก็อย่างที่เขาว่าทั้ง สอง ตัวเลยนะคะทั้งสองตัวนี้เลย แล้วก็ความ waterproof นั้นดูเหมือนตัวเจลเนี่ยจะทำได้ดีกว่าตัวดินสอนะคะ ถือว่าเป็นของถูกและดีได้เลยจริงๆนะคะ เพราะว่ามันถูกมากจริงๆนะคะ แล้วตัว top coat คิ้วนี้ก็ยิ่งทำให้การกันน้ำนั้นยิ่งดีขึ้นไปอีกนะคะ ฉะนั้น item นี้เป็น item ที่เหมาะกับหน้าร้อนแบบบ้านเราที่แบบเหงื่อออกเยอะๆ แล้วต้องซับหน้าบ่อยๆ มากๆอะค่ะคุณ แล้วก็ยิ่งสงกรานต์เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่ง item ที่เข้ามาใน list ถูกและดี แล้วก็น่าซื้อสำหรับเมืองไทยหน้าร้อนและสงกรานต์นี้ค่ะคลิปนี้นะคะมาดามเม้าท์ก็ขอลาไปก่อน ใครที่มีที่เขียนคิ้วที่คิดว่าเฮ้ย มาเป็นผู้ท้าชิงกับ Daiso ได้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลย เจ๊จะไปหามารีวิวให้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเจ๊ค่ะ ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บาย